จงภูมิใจเถิดที่เกิดบนผืนแผ่นดินถิ่นอีสาน ถิ่นอีสานไผว่ามันแล้ง อยากจูงแขนเจ้านั้นมาเบิ่งพี่น้องค่ะ นี่ก็เดือนพฤษภาแล้วค่ะ น้ำในหนองยังเต็มเลยพี่น้องค่ะ ผืนแผ่นดินที่บรรพบุรุษเพิ่นถิ่มไว้ให้ เฮาก็จงรักษาไว้ต่อไปในภายภาคหน้า สืบทอดกันไปเป็นทอดเป็นทอดเป็นรุ่นจากรุ่นสู่รุ่นพี่น้องค่ะ ผืนแผ่นดินนี่เต็มไปด้วยความทรงจำ เต็มไปด้วยรอยยิ้ม เต็มไปด้วยความสุข เต็มไปด้วยรอยเท้าปู่ย่าตายายเพิ่นฝากไว้ให้เฮาดูแลต่อ โอ้ยก็จักสิเศร้าไปหยังเนาะพี่น้องเนาะ เออ มื้อนี้ค่ะมาพบมาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องคะขอกล่าวคำว่าสวัสดีทุกๆท่านค่ะพี่น้องคะที่เขามาชมคลิปของของเฮาในมื้อนี้ค่ะพี่น้องคะจั่งใดก็ถ้ามักก็กดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเด้ออันนี้ก็เป็นบรรยากาศท้องทุ่งบ้านเราเองพี่น้องคะอันเวอร์ชันแรกๆน่ะบ่แม่นเวอร์ชันฉันเด้อค่ะเวอร์ชันฉันต้องเร็วๆแบบนี้พี่น้องคะแบบธรรมชาติธรรมชาติ เออตามปกติเลยดิฉันจะบ่เคยเศร้าดอกพี่น้องมีนี่ก็เป็นบางเทื่อนั่นล่ะบางเทื่อตามอารมณ์ของมนุษย์โลกเนาะค่ะเนาะ พี่น้องคะเริ่มต้นก็อาจสิเศร้าๆแหน่ค่ะแต่ว่าชีวิตจริงแล้วก็บ่เศร้าปานใดพี่น้อง เออบ่เศร้าปานใดค่ะอืม เนาะมื้อนี้ก็อยู่ทุ่งอยู่ท่าคือเก่าพี่น้องคะหาอยู่หากินเนาะค่ะมื้อนี้ก็มานาโคกคือเก่าค่ะพี่น้องมาหางมหงงมหอยหาอยู่หากินตามประสาวิถีชีวิตคนชนบทบ้านเฮาพี่น้องค่ะเกิดมาทุกข์พี่น้องหากินแบบนี้ละ ขนาดหากินส่ำนี้ก็ยังบ่รวยนำหมู่อยู่เออ เนาะเอาละนี่มักหอยค่ะมักหอยค่ะ สิเอามาออมใส่แกงอันอันนั้นเด้มื้อแลงนี่เอาใส่ขี้เหล็กเด้พี่น้องเอ้ยออมใส่ขี้เหล็กค่ะเมื่อก็มื้อแช่ซะก่อนก็ต่อยก้นมันออกเนาะออมใส่ขี้เหล็กแซ่บปานหยังตัวมื้อนี้ก็มากับคุณลูกค่ะคุณลูกแล้วก็คุณสามีเออคุณลูกก็เล่นน้ำสนุกสนานตัว อันแม่ก็ลุ้นๆในลุ้นย้านปลิงพี่น้องอืมแต่ว่ามันก็บ่มีดอกถามเจ้าของเจ้าของแล้วเจ้าของหนองเออถามเจ้าของหนองแล้วพี่น้องเพิ่นว่าบ่มีปลิงดอกเพิ่นน่ะลงโลดเพิ่นน่ะ เออหนองก็หนองอ้ายเจ้าของนั่นล่ะหนองลุงเจ้าของอืมบ่แม่นหนองผู้อื่นผู้ไกลพี่น้องบ่ได้มาลักมาเล็มของผู้อื่นเด้อมาก็บอกเพิ่นอยู่ค่ะเออมื้อนี้ข้อยสิไปหาตึกแหหนองเจ้าเด้อ เพิ่นก็ว่าไปโลดตึกใดก็เอาโลดเพิ่นว่าเฮาก็งมหอยตัวพี่น้องงกเงยงกเงยงกเงยหาอยู่หากินคือว่านั่นล่ะตามประสาบ้านนอกเฮาเนาะเว้าเรื่องความทุกข์ความโศกพี่น้องคะมันก็มีทุกคนนั่นล่ะเนาะมีทุกคน บ่ได้ทุกข์นำหยังดอกทุกข์นำหาอยู่หากินค่ะทุกข์นำหาอยู่หากินนำเงินนำทองโอ้ยสารพัดสารเพอันที่เฮ็ดคลิปลงคุมื้อนี่ก็หวังว่าสิได้เงินดอลลาร์นำเขาล่ะพี่น้องคะจักสิได้หรือบ่บุจั่งใดก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้แหน่เด้อจ้าอ่ะคลิปนี้ก็เวลาเบิดเบิดเวลาพี่น้องคะก็ขอตัวเอาหัวไปนำพี่น้องคะคลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า